คำถามที่ว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับที่มีคนมาบอกระบบนี้ใช้ เอ ไอ หรือเปล่า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้อยู่ในโครงการนี้นะครับก็เลยไม่ทราบว่าข้างในใช้อะไร แต่ถ้าจะใช้ เอ ไอ สิ่งที่ต้องมีอันที่หนึ่งข้อมูล หมายความว่าเราจะต้องรู้ Input หลาย ๆ อย่าง ข้อมูลนำเข้าของบุคคลคนนี้หลาย ๆ อย่างก่อน ยกตัวอย่างเช่น มีอยู่ฐานข้อมูลลงทะเบียนผู้ประกันสังคมหรือเปล่า มีฐานข้อมูลการจ่ายภาษีหรือเปล่า เป็นเกษตรกรหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงกันได้ ถ้ามีข้อมูลเหล่านี้เป็นแบบนี้เรียกว่าเข้ากลุ่มนี้สามารถได้รับเงินชดเชย ห้าพัน บาท แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นแบบนี้ไม่มีเงินชดเชย ไม่ควรได้เงินชดเชย สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้น ข้อมูลเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้น เราเรียกว่าการ label ข้อมูล ถ้าจะใช้ข้อมูล เอ ไอ ถามว่ารัฐบาลมีข้อมูลตรงนี้ไหมมีครับ แต่ว่าอาจจะไม่มีการ label ข้อมูล อาจจะไม่มีการสรุปข้อมูลว่าถ้าข้อมูลเป็นแบบนี้สมควรจะอยู่ในกลุ่มผู้ได้รับเงินชดเชยหรือเปล่า พูดถึง เอ ไอ นะครับ หลายคนก็อาจจะเข้าใจไปคนละอย่างสองอย่างนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เอ ไอ ถ้าแปลง่ายๆ มันก็มาจากคำว่า Artificial Intelligence หรือภาษาไทยเราก็ใช้คำว่าปัญญาประดิษฐ์ ถ้ามีปัญญาประดิษฐ์มันก็ต้องมีปัญญาแท้จริง ปัญญาแท้จริงก็มองง่ายๆครับ ก็คือพวกเรานี่แหละครับ มนุษย์เรามีความคิด มีเห็นจากประสบการณ์ เห็นจากการเรียนรู้ แล้วก็เอาไปใช้จริง เอ ไอ พยายามเลียนแบบสิ่งเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาเลียนแบบลึกไปจนถึงวิธีการทำงานของสมองเราด้วยในบางประเภทของ เอ ไอ ยกตัวอย่างเช่น มีการเอาเซลล์ประสาทมาเรียงต่อกันในสมองของเรา เอ ไอ ก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันในการเอาเซลล์ประสาทจำลองมาเรียงต่อกัน เราจะเรียกว่าสิ่งนั้นว่า neural network เอ ไอ ก็คือการเรียนรู้ที่เอาประสบการณ์ เอาข้อมูล เอาสิ่งที่ได้รับรู้มาก่อนในอดีต ที่เคยทราบแล้วว่าสุดท้ายคำตอบเป็นอย่างไร เอามาใช้ในการวิเคราะห์ว่าเงื่อนไขในอนาคตที่เข้ามาลักษณะคล้ายกัน สุดท้ายแล้วคำตอบจะคืออะไร เอาข้อมูลที่มีมาใส่เข้าไป แล้วเอาผลคำตอบที่รู้อยู่แล้วมาสอน เอ ไอ หลังจากนั้นถ้าเอา Input เอาเงื่อนไขต่างๆ ใส่เข้ามาใหม่ เอ ไอ ก็จะเริ่มเรียนรู้ได้ว่าสิ่งที่ใส่เข้ามาคำตอบคืออะไร ทั้งนี้ข้อมูลจะต้องมีมากเพียงพอที่จะทำให้ เอ ไอ รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ เอ ไอ ได้ข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่ การเรียนรู้ก็จะยิ่งถูกต้องมากขึ้นเท่านั้น ที่สำคัญข้อมูลที่ได้จะต้องไม่มีการ bias หรือไม่มีความผิดพลาดในข้อมูลที่ซ่อนมาอยู่ ไม่เช่นนั้น เอ ไอ ก็จะเรียนจากความ bias หรือความผิดพลาดตรงนั้น หลายๆอย่างในในชีวิตประจำวันเราเป็น เอ ไอ แล้วนะครับ อย่างเช่นในสื่อสังคมออนไลน์ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ บางครั้งเราไปค้นหาคำบางคำแล้วคำเหล่านั้นเนี่ยมันถูกฝังอยู่ในเครื่อง อีกแอปพลิเคชันหนึ่งอีกโปรแกรมหนึ่งก็จะดึงข้อมูลเหล่านี้ครับมา แล้วก็มาวิเคราะห์ แล้วก็นำเสนอสิ่งที่เราคาดว่าเราน่าจะต้องการยกตัวอย่างเช่น เข้าไปใน Facebook เราก่อนหน้านี้เคยไป search หาอุปกรณ์ทำอาหารใน Facebook ก็จะขึ้นโฆษณาขึ้นมาทันทีว่าอ่าหม้อทอดไร้น้ำมันอ่าหรืออย่างอื่นก็ได้ เราจะเห็นว่าอะไรก็ตามที่ Facebook โฆษณาขึ้นมาเกี่ยวข้องกับเราเสมอ เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้ถูกดึงเข้าไป แล้วมี เอ ไอ ข้างในวิเคราะห์อีกชั้นหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าถึงแม้ เอ ไอ จะเข้ามามันเข้ามาช่วยครับ อย่างเช่น เราอาจจะทำงานง่ายขึ้น คนน้อยลงก็จริงแต่มันจะมีงานอื่น ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้คนที่เข้ามาช่วยตรวจสอบมากขึ้น ใช้งานที่มีความละเอียดมากขึ้น เพราะฉะนั้น เอ ไอ ก็เหมือนกันครับ ต่อไปในอนาคตก็ต้องมีงานบางประเภทที่ช่างตัดผม ตัดกับหุ่นยนต์ เอ ไอ ตัดออกมาเสร็จไม่ชอบมันดูเหมือนแข็งไปเหมือนเครื่องจักรเกินไปออกมาเหมือนกันสองคนเหมือนกันเกินไป ก็ต้องมีช่างที่ ค่าแรงอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำที่เข้ามาเข้ามาทำตรงนี้ แล้วมีอาชีพอื่นที่เกิดขึ้นขึ้นมาได้อีกครับ
ก็จะเป็นประเด็นก็คือเรื่องของ เอ ไอ ในการทำงานเรื่องเราไม่ทิ้งกัน
สำหรับศาสตร์ เอ ไอ เป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างทันสมัย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะวิทยาศาสตร์เองเนี่ยก็เตรียมความพร้อมเรื่องนี้มานานแล้ว บุคลากรอาจารย์ที่อยู่ในภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งภาคอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเตรียมความพร้อมในเรื่องการสอน เอ ไอ มานานแล้ว ถ้านักศึกษาสนใจที่จะเข้ามาเรียนในสาขานี้นะครับ เราก็จะมีอาจารย์ที่มีผู้เชี่ยวชาญทั้งเรียนได้ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกที่จะเข้ามาทำเรื่องนี้ เรามีแอปพลิเคชันหลายๆอย่างที่เอาไปใช้งานได้จริง ยกตัวอย่างเช่น ภาพทางด้าน medical ภาพเอ็กซเรย์ภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ภาพ ซี ที สแกน เอามาวิเคราะห์ช่วยคุณหมอไม่ได้ไม่ได้แย่งงานคุณหมอเลยนะครับ เรามาช่วยคุณหมอสกรีนเบื้องต้นให้ก่อนว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นอันตรายสำหรับผู้ป่วย ข้อมูลเหล่านี้ผู้ป่วยไม่เป็นอะไร ข้อมูลเหล่านี้ต้องได้รับการรักษาแบบไหน อันนี้เข้ามาช่วยในระบบ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นงานที่เรามีอยู่ ถ้านักศึกษาสนใจก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ครับ